เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมมาเลือกใช้งานกันอีกแล้วนะครับคันนี้เป็น Honda Civic ครับ Civic โฉมตาโตครับขายกันถูกๆที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองถูกมากเลยครับ Civic ตาโตราคานี้ครับถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอน ทะเบียนสวยด้วยครับหกเจ็ดเจ็ดครับกข เลขเรียงเลขสวยครับเลขเรียงเลขเบิ้ล ล้อแม็กยางรอนะครับพร้อมยางดอกหนาใช้ได้อีกยาว ตัวรถอาจจะมี ริ้วรอยบ้างครับมีรอยลักยิ้มมีรอยบุ๋มบ้างครับแต่ไม่มีชนหนักนะครับสีตามนี้เลยถ้าไม่ซีเรียสก็ไปขี่ใช้งานกันคุ้มๆรถพร้อมใช้งานได้เลยครับเครื่องดีเกียร์ออโต้ขับทางไกลสบายๆน้ำมันล้วนๆสนใจไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนได้ครับ เครื่อง วี เทค นะครับคันนี้ห้องเครื่องก็เดิมๆไม่มีรอยชนหนักครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมีสวยๆถูกๆมาให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ คันนี้ครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับรถปีเก้าเก้า เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปแล้วนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ